Yes, no, yes, yes, no. Yes, no, yeah, yeah, yeah. Yes, yes, no, no, yes, yes, no, yes, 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 no, yes, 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 no, yes, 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 yes. I need to try it first.
ทามระ Channel
ค่ะทุกคน สำหรับการกลับมาในครั้งนี้นะคะของดิฉัน ก็คือเห็นไหมยังไง เป็นบาร์เลยเวอร์มากวันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องของกาแฟ นะคะยังไงกาแฟมันเป็นยังไงทุกคนก็คือว่าตอนนี้เทรนด์การดื่มกาแฟเนี่ยมันมาแรงพอสมควรเลยถูกไหมวันนี้ดิฉันก็จะมาพูดว่ากาแฟเนี่ย ทำยังไงแต่จะไม่พูดทุกอย่างนะคะขอเล่าก่อนว่าการทำกาแฟเนี่ยมันก็มีการทำหลายแบบเนาะอย่างแรกเลยนะก็คือการเข้าเครื่องเข้าเครื่องเป็นยังไงก็คือการที่ทุกคนเห็นตามร้านกาแฟเลยที่ว่ามีเครื่องใหญ่ๆตาม Starbucks หรือตามอะไรก็ตามเป็นการแบบใส่เครื่องกาแฟปุ๊บๆแล้วก็กดเข้าไปในเครื่องแล้วก็มันจะแบบปุ๊บออกมานะคะอันที่2เรียกว่าการดริปนะคะทุกคนการดริปคืออะไรการดริปก็คือการที่แบบเอาน้ำร้อนเนี่ยไปสกัดกลิ่นของกาแฟเนาะนะคะแล้วก็ผ่านการกรองลงไปเป็นน้ำใสๆอย่างที่คนเคยเห็นกันต่อไปเรียกได้ว่าเป็น moka pot Moka pot เนี่ยเป็นการคล้ายๆเข้าเครื่องเลยนะคะแต่ว่าความดันเนี่ยมันจะน้อยกว่าก็คือ moka pot จะเป็นรูปขึ้นมา ติ้งนองตรงนี้เนาะก็คือจะเป็นการที่เราเนี่ยเอาน้ำร้อนเนี่ยใส่ไปในกาถูกไหมเอาเมล็ดกาแฟใส่ตัวกรองเอาหม้อวางลงไปเสร็จปุ๊บพอความร้อนของมันเนี่ยโดนน้ำร้อนเนี่ยกาแฟมันก็จะผุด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 ขึ้นมานะเหมือนน้ำพุอะอย่างนั้นเลยนะคะขอมีคลิปด้วยไหมเนาะออกมาปิ๊บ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 ตรงนี้เผื่อไม่เห็นภาพไงและสุดท้ายเรียกได้ว่า French press ก็คือการที่เคยไปตามโรงแรมไหมที่ว่าเขาจะรินกาแฟให้เราอ่ะมันจะเป็นกาถูกไหมแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าไส้อะอยู่ตรงกลางอันนั้นนะก็คือจะเป็นการเทกาแฟลงไป แล้วปิดเทน้ำร้อนลงไปแล้วก็อย่างนั้นเลยง่ายๆนะเรียกว่า French press เนาะแต่วันนี้นะถ้าจะให้ดิฉันเนี่ยพูดทั้งหมด4อันนะก็คือฝันเหนื่อยนะจ๊ะวันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงในเรื่องของการดริปนั่นเองซึ่งการดริปเนี่ยคืออะไรการดริปเนี่ยคือการที่เราเนี่ยสกัดนะคะกลิ่นหรือว่ารสชาติของกาแฟเนี่ยผ่านความร้อนที่มาจากน้ำร้อนนะคะผ่านตัวกรองตรงนี้ ซึ่งยังไม่ใส่นะจ๊ะเดี๋ยวจะได้เห็นเองก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยชอบหรือว่าเหมาะกับกาแฟดริปนะคะวันนี้ดิฉันขอเปรียบเทียบแล้วกันระหว่างกาแฟดริปเนาะกับกาแฟที่เข้าเครื่องเอสเปรสโซ่อย่างที่รู้จักก็คือขอพูดถึงกาแฟที่เข้าเครื่องก่อนนะคะกาแฟที่เข้าเครื่องเนี่ยก็คือการสกัดกาแฟเนาะผ่านความร้อนและแรงดันนั่นเองกาแฟที่มันโดนความร้อนและแรงดันเนี่ยมันจะสกัดออกมาได้เข้มข้นกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าแรงดันเนี่ยมันจะสกัดนะคะน้ำมันที่อยู่ในกาแฟออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นรูปตรงนี้อีกเหมือนกันว่ากาแฟที่เวลามันโดนแรงดันหรือว่าแบบ ผ่านน้ำร้อนหรือแรงดันออกมามันจะออกมาเป็นเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะเหมือนเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตเล็กๆที่ทุกคนเคยเห็นกันนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการดริปเนี่ยการดริปก็คือการที่เราเนี่ยเอาน้ำร้อนเนี่ยมาสกัดกลิ่นของกาแฟโดยที่ไม่ผ่านแรงดันของเครื่องเพราะว่ามันมีแต่น้ำร้อนอย่างเดียวถูกไหมพอมันไม่ผ่านแรงดันแล้วเนี่ยมันจะออกมาแต่กลิ่นเนาะออกมาแต่รสชาติดังนั้นน้ำมันของมันเนี่ยจะออกมาค่อนข้างน้อยหรือแทบจะไม่ออกเลยก็ตาม พอมันไม่มีเขาเรียกว่าพอมันไม่มีความเข้มข้นของน้ำมันของกาแฟเนี่ยทำให้กาแฟเนี่ยจะค่อนข้างที่จะบางเนาะพอมันบางแล้วเนี่ยความเข้มข้นมันจะน้อยลงแต่ว่ากลิ่นของมันเนี่ยจะยังคงอยู่เนาะก็เท่ากับว่าเวลาเรากินกาแฟดริปเนี่ยมันจะเหมือนกินชาที่มีรสกาแฟและมีกลิ่นผลไม้หรือกลิ่นอะไรก็ตามนะคะที่เราเนี่ย หลงไหล ต่อไปเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความชอบของคนที่ดื่มกาแฟดริปนั่นเองเพราะว่ามันพกพาง่ายทุกคนดูสิอุปกรณ์ของมันน่ะมันเยอะ ไหมก็แล้วแต่คน <laughs> แล้วแต่คนเลือกแล้วกันทุกคนแต่ว่ามันก็สามารถมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันถือไปไหนมาไหนได้อะทุกคนนึกออกปะก็คือยกพกพาง่ายก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยและสุดท้ายสำหรับคนที่ตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะดิฉันจะเข้ามาในวงการดริปกาแฟหรือเปล่านะก็คือ นี่เลย ตริงเมล็ดกาแฟ ทำไมอันนี้ถึงเป็นปัจจัยหลักหรือสำคัญสำหรับดิฉันที่เลือกที่จะมาในวงการนี้ก็คือว่าการดริปกาแฟเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันใช้น้ำร้อนเนาะสกัดออกกาแฟออกมาดังนั้นเนี่ยพอมันไม่โดนแรงดันเนี่ยกลิ่นของมันจะชัดก็คือกาแฟเนี่ยก็คือมันก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งทุกคนที่มันมีกลิ่นนะมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันเองซึ่งเวลามันโดนความร้อนกลิ่นของมันก็จะออกมาเป็นเอกลักษณ์อย่างเช่น2ตัวนี้ที่เอามามันก็จะมีกลิ่นฟุตๆน่ะเนาะทุกคนกลิ่นฟุตๆคืออะไรขอเล่าก่อนว่ากาแฟในแต่ละตัวมันก็จะมีกลิ่นไม่เหมือนกันขอแยกออกเป็น2อัน อันดับแรกคือเป็นกลิ่น fruity นะคะกลิ่น fruity ก็คือการที่เราสกัดออกมาแล้วมันจะมีกลิ่นออกคล้ายๆผลไม้เนาะหรือว่าแบบสตรอเบอรี่แอปเปิลหรือว่าสับปะรดอะไรประมาณนี้อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งที่เขาเรียกว่าดิฉันอะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่เรียกดิฉันจะเรียกมันว่ากลิ่นถั่วๆในหมวดกลิ่นถั่วเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นในเรื่องของพวกช็อกโกแลตเนาะคาราเมลวานิลาอะไรประมาณนี้นั่นเองก็แล้วแต่ความชอบและอย่างที่บอกไปว่าตรงนี้แหละมันทำให้คนเนี่ยหันมาชอบกาแฟดริปนั่นเองเพราะว่ากลิ่นพวกนี้มันออกมาอย่างชัดเจน และต่อไปเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการทำ ยังจ้ะการทำไว้ก่อนเลยเพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องอุปกรณ์เลยอันดับแรกเลยที่ขาดไม่ได้ถ้าเราขาดตรงนี้ไปเนี่ยก็จะไม่ได้กินกาแฟจะได้กินน้ำเปล่า ก็คือเม็ดกาแฟติ้งนั่นเองซึ่งเม็ดกาแฟเนี่ยเลือกยังไงก็คือแล้วแต่ความชอบอันดับแรกก่อนเลยว่าเราจะไปหมวดไหนเป็นหมวดที่เราจะไปในกลิ่นผลไม้ที่แปลว่าผลไม้เนาะดิฉันจะอาจจะลิ้นพันเล็กน้อยผลไม้หรือกลิ่นถั่วนั่นเองต่อไปนะคะทุกคน dripper คืออะไรคือนี้ ติ้ง นี่ dripper ทุกคนในนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เอาไว้วาง วางฟิลเตอร์หรือวางกระดาษอย่างเงี้ยต่อไปก็เรียกได้ว่าเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์คืออะไรทุกคนนี่เซิร์ฟเวอร์ปึ้งนี่เซิร์ฟเวอร์ก็คือตัวเสิร์ฟอะค่ะทุกคนที่เอาไว้ใส่กาแฟนะคะและอีกอันนึงนี่เลยเรียกว่า filter filter คืออะไรฟิลเตอร์เนี่ยคือแผ่นกรองเนี่ยทุกคนเห็นปะที่จะเอาไว้ใส่เอาไว้เนาะแล้วก็เทลงไปไม่ให้กากกาแฟเนี่ยมันหล่นลงไปในข้างล่างอ่ะนั่นเองนะคะทุกคนก็มีหลายแบบเหมือนกันทุกคนอันนี้เรียกว่า V60 เนาะ V60 ก็คือจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้แต่ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะทุกคนเล็กๆน้อยๆเพราะว่าตอนที่ดิฉันเข้ามาใหม่เนี่ยดิฉันก็เข้ามาใหม่ไปถึงเข้าโรงเรียนเหรอผิดจ้ะเข้าในอันเนี้ยเนาะเข้ามาแบบลองทำดิฉันก็ไปซื้อใน Shopee มาดิฉันไปซื้ออันนี้มานี่อันเนี้ยซึ่งมันต่างจาก เดี๋ยวนะแป๊บ มันต่างจากนี้ยังไงถูกปะนอกจากสี ก็คืออันเนี้ยที่ฉันไปซื้อมาเนี่ยมันเป็นกระดาษถูกปะแล้วมันเหมือนแบบทำมาไม่ได้เพื่อมาไว้ drip อะเวลามันโดนน้ำอะทุกคนมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมีกลิ่นอะซึ่งการที่เราทำกาแฟ drip เนี่ยเพราะว่าเราอยากจะเสพกลิ่นมันถูกป่ะแต่ถ้ามันมีกลิ่นอื่นมารบกวนเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเรียกว่าอิริยาบถหรือว่า feeling ของเราเนี่ยเสียนั่นเองแบบนี้มันจะมีกลิ่นทุกคนและแบบนี้ ก็คือมันไม่มีกลิ่น นะคะซึ่งดิฉันเนี่ยขอใช้เป็นของยี่ห้อทามอเหมือนกันราคาเท่าไหร่เลยก็ไปซื้อกันเอาเองนะคะทุกคนแล้วมันก็จะมีอีกอันนึง เป็นซองสีชมพูชมพูอ่ะทุกคนเนี่ยแบบเนี้ยจำชื่อยี่ห้อไม่ได้นะคะก็คือใช้ได้ตามใจชอบทุกคนแล้วแต่ดิฉันขอแนะนำแบบนี้แหละเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นเนาะต่อไปคือเราจะทำกาแฟแล้วก็ต้องมีที่บดถูกไหมที่บดเนี่ยก็คือแบบนี้ ก็คือเป็นหรือที่เขาเรียกกันว่า grinder นั่นเองนะคะ แต่ว่า grinder ในวงการของดิฉันเนี่ยมันจะไม่ใช่ที่บดกาแฟมันจะเป็นอะไรแอปจองโรงแรมปะ
<laughs> จองโรงแรม
แอปจองโรงแรมหาที่พัก
ใช่คุยกับ
เนาะ
butler หนึ่ง
คุยกับ butler
ใช่
แต่ตอนนี้เรามาในเรื่องของกาแฟซึ่ง grinder ก็คือตัวบด
แล้วมันบดยังไง
นั่นเอง ฮะ
มันบดยังไง
อี อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ก็เป็นเครื่องบดใช่ไหม
บดแต่ไม่ได้บดกาแฟ
เฮ้ย
กลับมาก็คือตรงนี้ทุกคนนี่เห็นไหม นี่แต่วันนี้ดิฉันเนี่ยเอามา2ตัว ซึ่งขอบอกก่อนว่าที่บดกาแฟเนี่ยมันมีหลายแบบมากทุกคน ก็คือแบบแรกก็คือแบบนี้ที่แบบใช้มือถูกปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุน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 ก็จะมีหลายราคาบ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 ากับที่บดที่เป็นเครื่องการใช้เครื่องคือเทไปในเครื่องกดปึ๊บมันก็ออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นเองแล้วเลือกยังไงง่ายๆเลยค่ะทุกคนอันนี้พกพาง่าย เครื่องบดก็พกพาไม่ได้วางไว้กับที่เนาะนั่นเองและในความพกพาได้เนี่ยมันก็มีข้อแตกต่างกันอีกเหมือนกันทุกคนซึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะแบบยังไม่อยากลงทุนอะไรเยอะก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้ซึ่งดิฉันซื้อมาจาก Shopee มันไม่มีแบรนด์นะมันไม่รู้ว่าเท่าไหร่100 200กว่าบาทมั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ย100กว่าบาทเอง ก็เลือกซื้อกันได้หรืออันนี้ปึ้งแบบนี้นะทุกคนนี่ปึ๊ดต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 ึ๊ดแบบนี้ อันนี้ก็1,000 กว่าบาท นะแต่นอกจาก2ตัวนี้มันก็ยังมีอีกเหมือนกันนะทุกคนซึ่งแบบราคาไปถึงหมื่นเลยอะ แต่ขอเล่าก่อนว่าหลักร้อยหลักพันกับหลักหมื่นเนี่ยมันต่างกันยังไงก็คือว่าเริ่มจากหลักร้อยก่อนเนี่ยหลักร้อยเนี่ยเวลาเราบดกาแฟถูกนึกออกปะคือกลิ่นของมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะซึ่งหนึ่งในปัจจัยอ่ะก็เรียกได้ว่าขนาดของ เขาเรียกว่าเมล็ดกาแฟที่ถูกบดออกมาแบบเนี้ย ทุกคนที่100 กว่าบาทเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันปรับขนาดของเม็ดกาแฟไม่ได้อ่ะดังนั้นเวลาบดออกมากลิ่นมันก็จะไม่ได้ตามที่เราต้องการอ่ะนึกออกไหมกับแบบนี้ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันสามารถ เนี่ยทุกคนพอเปิดออกมาเห็นปะมันจะมีเฟืองนี่ดู นี่เนาะมีเฟืองแบบเนี้ย แล้วมันก็จะสามารถหมุนได้เนาะหมุนว่าแบบเราจะเอาความละเอียดขนาดไหนและตัว10,000กับตัว 1,000 ต่างกันยังไง ตัว10,000เนี่ยมันก็จะเป็นความที่บดได้เร็วกว่าแค่นั้นเองแต่แบบนี้ถามว่าบดได้ไหมก็บดได้เหมือนกันก็ไม่ได้ช้ากว่ากันเท่าไหร่เรียกได้ว่าความต้องการแต่ละคนมันไม่เหมือนกันละกันนะคะทุกคนก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลองเข้ามาก่อนเลยแบบไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบก็ซื้ออันละร้อยมาก่อนก็ได้ หรือคิดว่าแบบเอ้ยซื้อได้ทีเดียวจบๆเลยแล้วกันไม่ต้องอะไรก็อ่ะอันเนี้ย ประมาณเนี้ยต่อไป จะเป็นในส่วนของเครื่องชั่ง เครื่องชั่งทุกคนก็คืออันนี้ นี่ติง เครื่องชั่งมีไว้ทำไมก็คือการที่เราจะกินกาแฟถูกปะเราต้องตวงกาแฟเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปริมาณกาแฟกับน้ำมันไม่สมดุลกันเนี่ยทำให้กลิ่นของหรือกาแฟเนี่ยมันออกมาได้เจือจางหรือว่าเข้มข้นเกินไปไม่ตรงตามที่เราต้องการซึ่งเครื่องชั่งเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าการชั่งหลายๆแบบเนาะการดริปกาแฟมันก็จะเขาเรียกได้ว่าเป็นสูตรการดริปเช่นกาแฟ1กรัมต่อน้ำ15กรัมอย่างเงี้ยจะเรียกว่า1ต่อ15กาแฟ1กรัมต่อน้ำ12กรัมเรียกว่า1ต่อ12หรืออะไรก็ตามนะคะหรือสัดส่วนอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกไปขอย้ำเลยนะทุกคนสูตรมันไม่ตายตัวทุกอย่างขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะต่อไปกาน้ำร้อน ตึ้งนี่ กาน้ำร้อนทุกคนนี่ติ้งนอง กาน้ำร้อนสำคัญยังไง ก็บอกแล้วว่าการดริปกาแฟคือการที่กาแฟเนี่ยสกัดโดยใช้ความร้อนของน้ำร้อนถูกไหมแล้วการน้ำร้อนแบบไหนถึงจะเหมาะกับการดริปกาแฟก็คือเป็นการน้ำร้อนที่ให้มันมีจะงอยออกมา เนาะทำไมถึงใช้การน้ำร้อนปกติไม่ได้ ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ได้นะทุกคนแต่ว่าปัจจัยการดริปกาแฟเนาะมันมีเยอะมากเลยนั่นเองเพราะว่าแบบการที่เราจะให้กลิ่นของมันเนี่ยออกมาเนี่ยมี factor เยอะอะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าน้ำนะทุกคนฟังนะน้ำเนี่ยมันร้อนจนเกินไปถูกปะกาแฟเนี่ยมันสกัดความเข้มข้นผ่านความร้อนถูกปะยิ่งน้ำร้อนเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งสกัดความเข้มข้นออกมาได้เยอะเท่านั้นถูกไหมอย่างที่บอกไปถ้าเราชอบเข้มข้นมากรสเข้มๆเราก็ใช้น้ำร้อนที่อุณหภูมิสูงๆหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันเข้มมากเราก็ใช้น้ำร้อนที่อุณหภูมิต่ำๆแต่อันเนี้ยไอการเนี้ย ไอ้จะงอยเนี่ยมันสำคัญยังไง ก็คือว่าทุกคนลองนึกภาพ ถ้าเราใช้กาปกติกาน้ำร้อนที่บ้านเนี่ยมันไม่มีจะงอยถูกปะการที่เราเทลงไปอ่ะปื๊บลงไปน้ำกาแฟเนี่ยเท่ากับว่ากาแฟน้ำตรงเนี้ยมันผ่านอากาศถูกไหมทำให้ความร้อนของน้ำเนี่ยมันลดลง ก่อนที่มันจะไปถึงกาแฟเนี่ยมันลดไปกี่องศาแล้วก็ไม่รู้ทำให้กลิ่นของมันเนี่ยไม่ตรงตามที่เราต้องการ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันสำคัญเพราะว่ามันจะสามารถกำหนดเขาเรียกว่าการไหลของน้ำได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าปัจจัยที่ทำให้รสชาติของมันสกัดออกมาได้ตามที่เราต้องการมันมีเยอะมากหนึ่งในนั้นก็คือการเทน้ำซึ่งเดี๋ยวอันนี้จะอธิบายอีกครั้งนึงแล้วเราจะดูได้ไงว่าอุณหภูมิของมันเนี่ยเท่าไหร่แล้วถูกปะดังนั้นเราก็ต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ก็คือจะขึ้นมาติ้งอย่างนี้ โอเคเทอร์โมมิเตอร์นี้ก็คือเป็นตัวที่วัดอุณหภูมิของน้ำนั่นเองนะคะ แต่ที่ดิฉันไม่ใช้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเพราะว่าดิฉันเนี่ยใช้เป็นกาน้ำร้อนที่มันสามารถกำหนดอุณหภูมิได้เนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งจิ้มอ่ะไม่ต้องมานั่งจิ้มมานั่งแบบลดมันคุมยากทุกคนและต่อไปนะคะ หลังจากที่เราพูดถึงอุปกรณ์กันทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงวิธีการทำเนาะเราจะดริปกาแฟยังไงทุกคนในเมื่อด้วยอุปกรณ์กันหมดแล้ววันนี้ขอแชร์วิธีของตัวเองแล้วกันนะคะ ขอย้ำอีกเลยว่าการดริปกาแฟมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคนคือทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลทั้งนั้นเลย อันดับแรกก็คือการเตรียมอุปกรณ์ถูกไหม วันนี้เราก็ได้เตรียมมาแล้วตริ้งนี่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้มน้ำระหว่างที่เราทำตรงนี้เราก็ต้มน้ำรอไว้ก่อนถูกไหมคะทุกคน ซึ่งการต้มน้ำของดิฉันเนี่ยดิฉันน่ะจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 92 องศาเนาะดิฉันก็เซตเอาไว้แล้วว่าให้มันเนี่ยได้ไป 92 องศา หลังจากนั้นก็จะมีการ ชั่งกาแฟ เรียกว่าตวงเมล็ดกาแฟนั่นเองทุกคนนี่ปุ๊บ ซึ่งเราจะชั่งกาแฟไปทำไม เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะเอากินเยอะกินน้อยเนาะแต่ว่าอีกอย่างนึงที่มันสำคัญคืออัตราส่วนนะคะ อย่างเช่นที่ฉันบอกไปตอนต้นนะอย่างมันก็มี1:12เนาะ1:15ถูกไหม1:12 1:15 1:12กับ1:15ต่างกันอย่างไร อย่างที่บอกไปความเข้มข้น ยิ่งเราใช้กาแฟ1กรัมต่อน้ำ12ยิ่งน้ำน้อยสกัดกาแฟออกมาได้น้อยเท่ากับว่าความเข้มข้นมันก็จะเยอะขึ้น1:15มันก็ความเข้มข้นน้อยลงก็แล้วแต่ความชอบอีกเหมือนกันเปิดก่อนตึงตึงตั้งลงไปเนาะแล้ววันนี้เนี่ยดิฉันก็จะใช้เป็นอัตราส่วน1:15นะคะก็คือกาแฟ1กรัมต่อน้ำ15กรัมเนาะอันดับแรกก็คือการตวงกาแฟก่อนเนาะตวงกาแฟก็คือการที่เราเนี่ยเปิดตาชั่งแล้วก็เอากาแฟเทลงไปอย่างที่บอกไปว่าเราต้องการ1:15ถูกไหม เราจะใช้น้ำทั้งหมด300กรัมดังนั้นเราก็ต้องกาแฟทั้งหมดมันก็ต้อง
15 1:15
20กรัม โอเคมันต้องเป็น20กรัมใช่ไหมวะ
ใช่15คูณ20จะ300
15คูณ20ได้300เลิศ15คูณ20 300เหรอ
300 15 2 30 15 3เอ้ย15 2 30เอ้ย15 2 30 15คูณ20ได้300
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
มึงนี่โง่
โอเค ตามนะ15คูณ20 300ตอนนี้12แล้ว อุ้ยเกินขอนิดนึงว่าตาชั่งอ่ะมันก็มีผลนะทุกคนคือเหมือนแบบแต่ละอันอ่ะจะถูกจะแพงอ่ะของตาชั่งอ่ะมันอยู่ที่ความแบบความ precise ของมันอ่ะอย่างเช่นอย่างอันเนี้ยดิฉันซื้อมาไม่แพงมากอ่ะ200ได้มั้ง เวลาเราเทลงไปอ่ะเลขมันก็จะไม่ขึ้นแบบ real time นึกออกว่ามันจะแบบ delay นิดนึงอ่ะเนาะมันก็จะมีผลนิดนึงแต่ว่าอันที่มันแพงๆอ่ะมันก็ลงไปปุ๊บก็ตรงเลยอ่ะก็คือนี่ทุกคนก็ ถูกไหมนี่ออกมาปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็จะบดวิธีการบดนะทุกคน
อ่ะบทยังไง
<laughs>
<laughs>
TAMRA Channel.
การบดสำคัญยังไงก็คือการที่เราเนี่ยได้เม็ดกาแฟออกมาละเอียดไม่ละเอียดก็มีผลอย่างเหมือนกันอย่างเช่นถ้าเราสั่งออกมาละเอียดมากๆเป็นผงๆเลยเนาะถ้าทำให้กาแฟเนี่ยสกัดความเข้มข้นของมันออกมาได้เยอะมากทำให้กลิ่นของมันเนี่ยอาจจะโดนกลบไปเพราะว่าพอมันยิ่งเข้มข้นเนี่ยความขมมันก็จะยิ่งมาถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสกัดเขาเรียกว่าบดออกมาได้แบบไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่หยาบๆหน่อยอะเนาะ ความเข้มข้นของมันก็จะน้อยแต่ว่ากลิ่นของมันก็จะชัดขึ้นเปิด แล้วก็ ใส่กาแฟลงไป ติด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 ใส่ลงไปนะ โอเคปึ๊บ แล้วก็หมุนอุ้ยหีทุกคนฉันลืม <laughs>
ลืมอะไรอะลืมปิดเหรอ
ปิด
กระเทยอ่ะ
มันอาจจะหายไปประมาณ นิดนึงนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะคะนี่เป็นการสาธิต อย่าทำตามทุกคนทุกคนต้องปิดก่อนนะ
<laughs>
หมุนไปเรื่อยๆจนมันจะรู้สึกว่าแบบ ฟรีอ่ะก็หมุนไปเรื่อยจนมันหมดถูกไหมทุกคนคำแนะนำคืออย่าเพิ่งเอามันออกมานะเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันจะได้อยู่ในตรงนี้ไปเนาะกลิ่นมันจะได้ไม่เพี้ยนออกมาต่อไปทำไงต่อก็คือใส่ตัวฟิลเตอร์ เอานี้เข้ามา เซิร์ฟเวอร์ตั้ง อันนี้ความตอแหลล้วนๆ ตึ้งเอาตัวฟิลเตอร์ใส่เข้าไปทุกคน ชึบเนาะ พับงี้ก่อนนะพับงี้ก่อนเพื่อให้มันแบบจะได้แบบแนบไปกับอันนี้เนาะ ปึ้ง ก่อนแล้วเราสามารถทำได้เลยไหมอย่าพึ่งนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าในทุกๆการทำกาแฟขั้นตอนมันมีผลต่อกลิ่นทั้งหมดถูกไหมดังนั้นเนี่ยดิฉันจะขอ warm กระดาษ warm แก้วการ warm แก้วกับ warm กระดาษคืออะไรคือทำให้กระดาษ ตรงนี้ ตัว dripper อันนี้หรือว่าตัวเซิร์ฟเวอร์นี้มีความร้อนเนาะทำให้น้ำเนี่ยไม่ลดอุณหภูมิ ก็คือเป็นการ warm ทุกคนปึ๊บ warm ไปเห็นไหม ตอนนี้เรียกว่าเป็นการล้างเนาะล้างกลิ่นของกระดาษออกไปด้วยนิดหน่อยนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้อุณหภูมิของในนี้มันก็จะค่อนข้างสูงแล้วทำให้อุณหภูมิที่เราเลือกออกมาเนี่ยมันจะไม่เพี้ยน ก็เทน้ำทิ้งไป ปึ้งแล้วยังไงต่อทุกคนก็คือการที่เราเนี่ยเอากาแฟที่เราเนี่ยบดเสร็จแล้วถูกไหมก็เทลงไปนะทุกคนปึ๊บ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 ทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยเทลงไปแล้วถูกปะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังจากที่เราบดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ถูกปะแต่ฉันอยากให้ทุกคนเนี่ยเกลี่ยๆให้มันเท่าๆกันเนอะเพราะว่าอยากจะให้น้ำร้อนที่มันลงไปเนี่ย เท่ากันในทุกๆส่วน วิธีการต่อไปก็คือการที่เรานะคะทุกคนจะเทน้ำลงไปแต่ว่าการเทน้ำเนี่ยเราจะไม่สามารถเททั้งหมดได้ถูกนึกออกปะเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันลงไปเยอะจนเกินไปเนี่ยทำให้การสกัดกาแฟเนี่ยมันออกมาไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าที่ควรดังนั้นเราจะแบ่งการเทน้ำเนี่ยเนาะออกเป็น5 stage ก็คือ5 stage คืออะไรก็คืออย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราใช้น้ำทั้งหมด300กรัมถูกปะเราก็จะแบ่งเนาะแบ่งน้ำออกเป็น5ครั้งการที่เราจะสกัดน้ำในครั้งแรกของการสกัดเนี่ยมันจะได้รสชาติที่เข้มข้นมากดังนั้นเราจะทำให้น้ำเนี่ยมันน้อยนึกออกปะพอน้ำมันน้อยปุ๊บมันก็จะเขาเรียกว่าสกัดออกมาได้ดีดังนั้นเราจะใช้รอบแรกเนี่ยเทน้ำไปเพียงแค่40กรัมเท่านั้นทุกคนเราก็จะ รอเอาไว้30วินาทีทำไมต้องรอเพราะว่าพอเรารอเนี่ย พอน้ำกับกาแฟมันโดนความร้อนไปด้วยกันเรื่อยๆเนี่ยมันจะสกัดออกมาได้ดีนั่นเองเริ่มกันเลยอย่างที่บอกไปว่าเราจะเทน้ำทั้งหมดเท่าไหร่40กรัมในครั้งแรกถูกไหมเราก็ต้องเริ่มจับเวลาก่อนคือในเครื่องชั่งเนี่ยมันมีที่จับเวลาด้วยนะก็คือเราจะเริ่มเทถูกปะทุกคนก็คือเราจะเริ่มเลยจากการที่เนี่ยเราจะเทลงไปถูกไหมอันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าการบลูมนึกออกไหมการบลูมก็คือการที่ ให้มันเนี่ยคายแก๊สออกมาเราจะเริ่มจากการที่เทไปรอบๆเลยทุกคนปึ๊บทุกคนเห็นไหมนี่มันจะมีการมันคายน้ำออกมาผิดคายออกซิเจนคายแก๊สออกมาเห็นไหมเนี่ยเรียกว่าการบลูมอย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็นการคายแก๊สออกมาเวอร์ก็รอนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ทำอย่างที่บอกไปว่าก็คือเทไปเรื่อยๆจนกว่ามันครบ300อย่างที่ที่ฉันบอกไป40 60 60 60แล้วก็80นั่นเองมันก็จะครบ300พอดีเนาะ
TAMRA Channel.
ทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะกับกาแฟที่เราเพิ่งดริปเสร็จนะคะทุกคนแต่ก่อนจะกินทุกคนคิดว่ามันอะมีวิธีการอีกไหม มันดูเหมือนว่าจะมีวิธีการเยอะเนาะ ก็เยอะแหละอีดอก วิธีการรินอะทุกคนมันก็มีผลนะให้กลิ่นหรือว่าการกินกาแฟเนี่ยมีอรรถรสมากขึ้น ดูถ้าเรายิ่งเทมันสูง ขึ้นเท่าไหร่ เนี่ยการเทสูงๆเนาะทุกคน ไม่ได้เพื่อความสวยงามนะทุกคนเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยหรือกลิ่นของกาแฟเนี่ยมันกระทบกันทำให้มันมีกลิ่นที่ออกมาได้มากยิ่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมเราถึงต้องเทสูงๆเพราะว่าให้กาแฟมันลดอุณหภูมิลงเพื่อที่เราจะได้กินได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนนี่ปึ้ง อยากรู้ด้วยไหมว่ากินยังไงให้กลิ่นมันออกมาดีที่สุด เนาะ วิธีการกินกาแฟให้กลิ่นมันออกมาดีนะทุกคนอย่างแรกที่บอกไปการเทสูงๆถูกปะให้กลิ่นให้น้ำมันกระแทกกับแก้วให้กลิ่นมันออกมาวิธีการกินก็คือ อย่างเงี้ย สูดเข้าไปแบบฟืดอะเพื่ออะไรให้มันกลิ่นอะมันกระจายทั่วปาก อุ๊ย
อ๋อ
เลยสิ เอ้ย
อีดอกเลยอ่ะ
นั่นแหละทุกคนก็คือประมาณนี้เลย และวันนี้เนี่ยทุกคนการดริปกาแฟของดิฉันก็จบลงแต่เพียงเท่านี้และขอเคลมอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้ไม่ได้เป็นการสอนนะทุกคนแต่เป็นการแชร์โนวิธีการหรือว่าเป็นการแบบแชร์เรื่องราวแล้วกันนะทุกคน การดริปกาแฟไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคนคือมันอยู่ที่ความชอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิธีการชง อุณหภูมิของน้ำอัตราส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ความชอบของทุกคนทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการดื่มด่ำกาแฟนั่นเองนะคะและก่อนที่จะไปก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
กินแบบละครหนึ่งสดชื่นแบบ
บาย
ทามระ Channel.